สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ไอ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาบ้านยายน้อยนะครับท่านผู้ชม พามารับชมน้ำกันครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม โอ้ แตกสดๆ ลูกหลานเพิ่นหลายท่านผู้ชมนะครับ ไปร้านเพิ่นเพิ่นไปอยู่ร้านพี่น้องเลยมาบ้านนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ นกห้องบอกหกเจ็ด <laughs> มาหกสามนะครับ เอามีงวดแม่นงวดบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เออว่าแต่เยอรมันนี่ลูกเดี๋ยวไปหาถุงเดี๋ยวแป๊บเดียวเด้อ
สร้างคนไม่เฮ็ดหยังไงนะครับได้หน่อย
อันปั๊มน้ำปั๊มน้ำ
โอ้ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำลูกกัน
อุ้ย
แม่บ้าเท่า
สวัสดีลูกๆ อ่าหวัดดีอ่าพูดนะนะครับหวัดดีงามหลานวันหยุดเนาะมื้อนี้เนาะวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวรอยายหน่อยแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม สร้างเพิ่นมาซ่อมซ่อมใดดีครับ
บ่ครับเฮ้ยลูกไล่เพิ่น
เฮ็ดหยังก่อนครับ
ลูกไล่ลูกไล่น้ำ
ลูกลอยน้ำ
ลูกไล่ประปา
โอ้อืม
อะไรคะ
เดี๋ยวมันหายหัว
เอาเงินไปทำอะไร
เดี๋ยวเอานี่ถุงใส่
อ่า
ใส่ก่อนเอาแค่นี้เด้อเดี๋ยวจึงโทรเว้ากันเอาลาเอานี่ใส่
อ่าเขา
มันยัง
เอาปูปูให้หลาน
อ๋อปู
โอ้
อืม
ปูหน้า
ใส่ยายหน่อยยายหน่อยนี่บ่ใส่ยายหน่อยยกให้เอฟ
เออนี่ปูหน้า
ซี เพิ่นเบิ่งนะปาด
ปูนาจ้ามาจากสารคามจ้า
ครัวให้ความ
หนึ่ง
หนึ่งบ่ยายหน่อยเอาลูก
หนึ่งเออเพิ่นเพิ่นหนึ่ง
เอาไปเฮ็ดหยังกินเอาไปป่นบ่
เขาเจ้าจะเป็นตำป้นตำยังก็ได้สิ
เอาหมูอ้วนมาทางนี้หน่อยลูกมาสวัสดี F
มามาสวัสดี เอฟซีเร็ว
มาสวัสดีเอฟ ซี หน่อยหมูอ้วนหมูอ้วนคนรอ
สวัสดีคร
อ่าสวัสดีครั
บผมโตแล้ว
ับ อ่า
ขอบคุณก่อนคนที่ให้เงินมาหนูมาซื้อฟุตบอล
อ่า เอออ่านะครับเจ๊
เออผมเตะทุกวัน
เจ๊จากสมุทรสาครนะครับหมูอ้วนได้ลูกบอล
ไปแม่ไปเอาเขา อัน
ซื้อหรือยังลูกบอล
เขาไปสีอีกสอบนึงนั่นน่ะ
ซื้อแล้ว
นั่นเดี๋ยวเรียก
ได้ขนมยังวันนี้แม่หมูให้ยังแม่หมูให้ยัง
ยังไม่ให้เลยวันนี้
ยังไม่ให้เลยครับ
อ่า
อืม
เดี๋ยวรอรอถามยายน้อยก่อน
หนูหนูเตะฟุตบอลทุก
เราถามยายน้อยแป๊บเดียว
อ่า
วันบอก เอฟ ซี ด้วยเห็นว่าเตะฟุตบอลหน้าแดงยิ่งยิ่งเลยว่าหน้าว่าเป็นลูกบ้าเท่าหน้าใหญ่ที่กัน
เออ เอาเดี๋ยวจะรอยายหน่อยแป๊บหนึ่ง
เอารถในเงี้ยสอบได้ก็รถมือไหนจะมาจะซื้อมารถจะมาเอาเงินน้ำข่อย
แม่หมูใจดีวันนี้ท่านผู้ชม
คุณนาย
อ่า
อันเลี้ยงหนังยางเยอะๆอยู่
<laughs> ใจดิเอาเงินลอยอยู่ใส่ละ
อ่า เอาแม่หมูให้ตังร้านเอา
สีเบียร์มันปิด
อ่ะ
เอาลูก
เด้อเด้อ
เอ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
อ อ่าเอาลูกไปซื้อขนมหมูอ้วนหมูอ้วนตัวนี้งวดนี้ตัวไหนลูกบอก เอฟ ซี หน่อยหมูอ้วนชอบตัวไหน
ชอบตัวไหนบอกบอกหันหน้าไปมองก็ไม่ต้องมองแม่
บอกเลยลูก หันมานี่เลย อ่ามันไม่ต้องมองยายบอกเลยชอบตัวไหนลูก
ห้าแปดสี่
เออห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่อ่าหมูอ้วนนะลูกนะเดี๋ยวได้ขนมก้อนโตทีนี้ <laughs> ห้าแปดสี่หมูอ้วนบอก
เออไปไปไป
เออ โอ้เอาท่านผู้ชม อืมมาหายายหน่อยตั้งแต่เพิ่นไป
ซื้อหาสิบบาทแล้วจงไว้สิบ่กุ้มมือ
เออ
สวัสดีค่ะแม่น้อย
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบ่าวเฒ่า
อ่ะสวัสดียายน้อยนะครับท่านผู้ชม
ว่าท่านได้สุภาพปานไหนเนาะมื้อนี้แต่ว่าก็ล้างแล้วล่ะนะแต่ว่าสุดนอนนั้นได้เปลี่ยน
ว่าเป็นหยัง ว่าว่านไปตลาดว่าจะมาหายายน้อยแต่เช้ากับสาย
ตายคือกันดีแล้วล่ะ
ไปอยู่ร้านโอว่าเออ
ดีคือกันแล้วบางนึงหันมานี่แหละเพิ่นมาใส่หน้าต่างกับใส่อันนี้ให้
ยาเพิ่นอยู่อืม ครับ
แต่ว่าก็ฝันล่ะ เอฟ ซี
อืม
แต่ว่ามันสิออกบ่ดวงเฮามันบ่สู้เขาเนาะก็บ่ได้เสียใจดอก
เอา เนาะ อ่า
เลขเฮากับเขาอยู่เพียงแต่ว่ามันสลับตำแหน่งซื่อๆนกเฮาคันแม่นว่าตัดสินใจว่าเอาเจ็ดศูนย์
อืม อืม อ่า
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้ามันก็บ่ได้ไกลกันก็แต่ว่าเฮาเว้ากันซื่อๆดอกนะ
น่ะ
เอฟซี
เอา
เลขออกแล้วแล้ว
จ้า
อ่ามาบอกบอกเขาก็คือบอกเขานะยายน้อย
บ่เข้าก็คือบ่เข้าก็บ่ได้เสียใจ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นห้องแม่นหกเจ็ดโอ้เพิ่นห้องแม่นอยู่เด้ยายน้อยมีหกอืมอืม
แม่นละเนาะ ไปใส่สิบ่แม่นมันเนี่ยเพียงแต่สับตำแหน่งซื่อๆ
อืม
แม่นค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็มาแล้วแต่ว่าจะเพิ่มบอกถอบัดจังบอกเรื่องนกนั่น
อืมอืมอืมฝันแล้วมันบอก
อันเว้าแต่เลขฝันก่อน
อ่า
อันมือมือมือตองวดเลยล่ะยายน้อยฝันแต่มือตองวดเลยบาดนี้ก็ฝันฝันแบบเก่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันก็ฝันแบบเก่าล่ะ
อืม
ฝันว่าเห็นเด็กน้อยเห็นเด็กน้อยไปแล่นลอดท่อท่อว่าแม่นท่อกลมๆนี่ เอฟ ซี
อืม
ท่อเป็นท่อน้ำเสียใหญ่ๆสี่เหลี่ยมแหม
อืม
แบบเขาใส่ในกรุงเทพแหมบ่าวเฒ่า
อืม
แบบใหญ่ๆเลยเป็นสี่เหลี่ยมเลยบอกปูน
อืม อืม
เด็กน้อยนั่นผู้เดียวเด้มันเล่นคือจังมันม่วนคักแล่นอ้อมอยู่
อืม
มุดออกแล้วมุดเข้ามุดออกแล้วมุดเข้า
อืม
โดนเติบโดดขึ้นทางหลังคล้ายๆว่าคือจังสิอยากให้น้อยยายน้อยนี่เหลียวเบิ่งนำเขานะยายน้อยเราเหลียวไปตอนมันโดดขึ้นนะบ่าวเฒ่าเลขอยู่หม่องเลขเลขอยู่หม่องท่อน้ำสี่เหลี่ยมมันแดงจึงครึ่งสามตรงเลย
อืม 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 อืม
เจ็ดหนึ่งสี่
โอ้คือมาตรงกันแถวบัดเนี่ย
เอ้า ตรงกับบ่าวเฒ่าเลย
อ่า โอ้เจ็ดหนึ่งสี่ได้ป่ะ
เอา เออบ่าวเฒ่าก็ขนหัวลูกว่าป่านนี้ยายน้อยแล้วว่าเอ้าว่าซั่น
อืม เออ เออ อืม
ยายน้อยแล้วว่าเอ้าว่าซั่น
อืม
บักลาว่าซั่นมันจะขึ้นสูงปานนั้นยายน้อยวางสิล่ะแม่หมู
จ้า
อืม
ลงมามาจากมันบอกภาษาหยังเอาเงินมาแบ่งพี่ปายด้วยแม่หมูบอกแบ่งพี่ปายยี่สิบบาท
อ่า แบ่งพี่ปายด้วยลูกแบ่งพี่ปายซื้อขนมด้วยลูกเออ
ไม่งั้นแม่หมูไม่ให้หนูเด้อ
เออแบ่งกันลูกแบ่งกันอ่า
อืม
มารอบหน้าค่อยมาเดี๋ยวลุงให้โชคมา
ม่วน
จังซั่นเลยเด็กน้อยหลาย
เออเออ อืม
มานี่
อืม
พอดียายน้อยเลยว่าเอ้าบักลาอย่าอย่าอย่าขึ้นอย่าขึ้นมันสูงยายน้อยวาจั่งสิล่ะแม่แม่ม
อืม
ค่ะ
อืม
บาดมันล่ะว่ามันจักวนเว้าภาษาหยังของมันดอกยายน้อยบ่รู้มันก็บอกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหยังของมันนั่นล่ะ
อืม อืม
บาดนี้พอดีมันกระโดดขึ้น
อืม
อืม
หม้องหลังท่อน่ะบ่าวเฒ่าท่อที่เป็นสี่เหลี่ยมน่ะ
อืม อืม
ยายน้อยว่าบ้าคิดคิดแต่ตอนบ่ทันได้เห็นเลขดิ
อืม
ห่วยท่อสี่เหลี่ยมมันก็สิบ่สี่บ่ยายน้อยว่าดิบ่าวเฒ่า
มา อ่า
เด็กน้อยมันก็สิบ่หนึ่งบ่แต่ว่ามันบ่ได้ศูนย์บ่ได้หยังจังซี่นะมันเอาแล่นเล่นผู้เดียวมันหัวเอ๊
อ่า อืม
อยู่
อืม
เอาแล้วยายน้อยแล้วเอาบักน้อยๆมันเล่นกับไผมันก็มา
อืม
เล่นหัวเบิ่งไปจังนึงคือจังเล่นอยู่รอเฮียนยายน้อยนี่แต่ว่าอยู่รอเฮียนมันบ่มีท่อใหญ่จังซี่นะมันสิเล่นอยู่ไสน้อว่าซั่น
อืม อืม
ยายน้อยว่านะ บาดนี้โดดขึ้นอีกบ่าวเฒ่า
อืม
เบิ่งโอ้ยเลขเจ็ดสี่แดงจึงครึ่งเลย
อืม
โอ
อยู่หม่อง้ท่อคือนำเบอร์หมายเลขท่อหม่องนี้จุดนี้เท่านั้นเท่านี้เท่านี้จังนี้จังซี่นะ
อืม อืม
จ้า
อืม
บาดฮ้อว่าซั่นพ่อจังซั่นเห็น
อืม
มันหายไปเลย
อืม
ยายน้อยสิไปเหลียวเบิ่งมันอีกยายน้อยก้มเบิ่งแตะเลขยายน้อยเหลียวเบิ่งแตะเลข
อืม
บาดยายน้อยสิเหลียวเบิ่งหน้าบักน้อยบ่เห็นมันเลย
อืม
จักมันไปไสยายน้อยก็หูเมีย
อืม
ยายน้อยว่ามึงงวดนี้เราก็สิใส่แม่มันสามตัวนั่น
อืม <laughs> เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้
ยายน้อยว่า
โอ้
ตัวแดงๆนะตีให้หน่อย
เออตัวแดงจึ้งครึ่ง้เลย
โอ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม
ฝันคัก
ก็มาตรงกันนี่พี่น้อง
สิซื้อคักเลย
อืม
อืม
เลขนี่เพราะว่าสิซื้อก่อนที่ค่อยสิบอกเจ้า พ่อใหญ่ร้านค้าเราถามอยู่ได้ไปยายน้อยเลขได้แล้วดิตา คันเพิ่นมาเอาคันฟ้าวไปปล่อยเด้อคันเพิ่นมาเอาเฮาปล่อยไปแล้วมันบ่ได้ดิ
ตัวไหนก็เยอะหน่อย
ค่ะอืม
เจ็ดหนึ่งสี่
โอ้แดงๆเล่นบ่แม่หน่อย
อืมตัวแดงจึงครึ่งเลย
สองตัวตัดตัวไหนเยอะหน่อย
สองตัวยายน้อยซื้อสิบสี่สี่สิบเอ็ดกับเจ็ดสี่
อืม อ่า
เจ็ดสี่
สิบสี่กับเจ็ดสี่
อืม
กลับตัวน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
เออหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งให้เพิ่นนำแหน่เออสิว่าหลาย
อ่า หนึ่งเจ็ด
ตัดสามตัวบ่
ตัวบ่
อืม
อืม
หลายค่ะ
อืม
สามหาง
อ่า
อืม
นะครับท่านผู้ชม
นั่นล่ะ
ก็อยู่ในชุดเดียวกันนี่แหละค่ะ
อืม
ม้วน
คัน
ม้วน
คันว่าหนึ่งคันว่าหนึ่งมาคันว่าหนึ่งสิมาก็เอาศูนย์สี่เด้อ
อืม
เอฟ ซี
อ่า
เนาะ
ค่ะ
เออหมูอ้วนมาหาลุงหน่อยเร็วลุงถามนี้หน่อยเร็วมาบอก เอฟ ซี หน่อยเร็ว
มานี่ก่อนเร็ว
เพื่ออ่ะ อ่า
เออห้ามบอกหลายตัวนะแต่ว่าเขามัน
<laughs> นะมามาย้ำมาบอกให้
มานี่เร็ว
เอฟซี หน่อยลูก
มันเคย
ถ้า
มา
บอกเก้า
รักกันมา
นี่แล้วลูก
เจ็ดเนาะ
นี่ก่อนรักกันมานี่เร็วมานี่
อ่า
มาหาแม่หมูเร็ว
มาหาแม่หมูก่อนเร็ว เร็วๆมารักกันก่อนเร็ว
บ่ได้บอกน้องน้องสิบอกเองมันดอกมันรู้จักอยู่
เออ
มันนั่นนกกันมันก็มาห้องแต่มื้อวันพระแล้วล่ะเอฟ
อืม
ซี เดี๋ยวจังบอกเนาะจังเว้าเนาะ
อ่า อืม
มานี่มานี่มาหาแม่หมูก่อน
เว้าทีละขั้นตอนเดี๋ยวบัดจังเว้าอีกอู้ห้อง
มารักกันก่อนเร็ว
<laughs> อ่ะมาย้ำให้ เอฟ ซี อีกรอบหน่อยลูก
มา
อ่ะ ตัวไหนลูก
ห้าแปดสี่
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 มองกล้องด้วยสิ
นะลูกอ้าว
มองกล้องด้วย
เอาลูกเอาอีกทีตัวไหนลูก
ห้าแปดสี่
นี่อ่ะโอเค
โอเค
จับมือกันถ้าออกตัวนี้นะ
ค่ะ
เบ
คริ
ฮู
ดั
บ
้ เออ
เด็กน้อย
เอา
นะคะท่านผู้ชม
นะครับหลานยายน้อย
เพิ่นก็เว้าไปตามภาษาเพิ่น
เออเพิ่น
เออ
มาแต่เพิ่นตัวน้อยๆเป็นแต่สั่งก็ยังพี่น้องขาวคุณลุน
โอ้แต่กี้เพิ่นบอกถูกเด้เบาเท่า
อ้วนอืมเออ
บอกถูก
บอก
อ่า
อยู่เด้
ถูกดีน้อยยายน้อย
บอก
สบายเพิ่นน่ะบอกถูกดี
เนาะอ่า
แต่กี้จะมีหมูอ้วนกับรีไวเพิ่นบอกแต่ว่ารีไวเดี๋ยวเพิ่นไปสิสอบไปทงหน้าเพิ่น
เออ เพิ่น เพิ่นเป็นบ้าว
เออ
จะไปเห็นนั่นเห็นนี่เนาะ
แล้วเดี๋ยวนะ
เออ
อืม
เพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังแต่กี้
อืม
เอาค่ะ
อ่าน้องน้องหมูอ้วน
หมูอ้วน
อืม
อืม
เพิ่นก็เว้าไปตามภาษาเพิ่นเนาะภาษามัน ได้โชคนำเพิ่น
เออ
พี่น้อง
บ้านเพิ่นมาเฮ็ดลูกตุ้มแล้วจักหน่อยสิออกไปว่าซั่น
อืมเอานะพี่น้องเนาะตัวเดียว นะครับ เพิ่นเคย แต่กี้เพิ่นก็บอกดีเด้พี่น้องน้องมวนมาหายายหน่อยนะครับถามเพิ่นเพิ่นก็บอก นะครับ อันนี้เน้นตัวใดเยอะหน่อย
ยายน้อยเน้นตัวนี้เลย เอฟ ซี สิบสี่นี่
สิบสี่เนาะ
เออสิบสี่นี่
เอาสิบสี่สี่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ
อ่าสิบสี่สี่หนึ่งไอ้กลับ
อืม
ตรงกับวันวาเลนไทน์พอดี
เอาโลด
อืม
เลย
อ่า
ครับ
แต่ว่ากับร้านค้าเพิ่นอยู่ว่าตาได้ตัวนี้เอาให้ยายน้อยวันวาเลนไทน์ตัวนี้มัน
อ่า อ่า เออ
มันสิออกให้เฮาบ่ล่ะ
มันยังมาคืองวดที่แล้วแปดมันดังหลายกระบออกเห็นไหมยายหน่อย
เออยายน้อยก็ว่าแล้ว
ผมหลดเสียดายเก้าศูนย์ละพันโอ้
มันมาออกน้ำดากเฮา
พันไปถิ่มแมนเนาะยายหน่อยเนาะงวดที่แล้ว
เออเออ
ย่ำคักเก้าศูนย์ก็ได้
เออเก้าศูนย์นี่คัก
เออเก้าศูนย์หาหา
อือ
หาศูนย์เก้าเนาะยายหน่อย
อือ อ่านพอได้ยินว่าเลขออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
โอ้ยใครจะบอกบ่าวเฒ่าอีกห่าแต่ว่าผู้มาหามันบ่เฒ่านี่นะ เอฟ ซีแต่ว่าเพิ่นก็มาหันหลังเพิ่นศูนย์เฮาน่าสิว่า
เออ อ่า เอาย้ำอยู่แม่หมูกระถามอยู่ว่ายายหน่อยเพิ่นเพิ่นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มยายหน่อยว่าผู้เฒ่าอืม
อันว่าบ่เฒ่าล่ะก็เทิงว่าบ่ศูนย์นั่นล่ะเพิ่นสิมาบังเฮาเขามาคืนเลขจังไดจังมาเครียดให้แหม
อืม อืม
เอฟ ซีว้ายเครียดความว่าเครียดนี่คือบ่แม่นว่าศูนย์ของบ้านนอกเนาะก็เลยบ่บอกว่าศูนย์เก่าเทิงผู้มาให้
เออ อืม อืม อืม
ค่ะ
บ่อายุเฒ่าจังซี่นะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นอาจจะบังแต่ว่าเพิ่นก็มาให้แล้วล่ะนี่ล่ะ
อืมอืม
เอฟซี
อืม
เพิ่นพาไปเบิ่งเด็กน้อยปีนท่อเสื้อโลด
อืมเอาเห็นตัวแดงๆเด็กน้อย
เออเห็นตัวแดงๆหมายเลขอยู่ท่อ
หมายเลขอยู่ทอ
อืม
เด็กน้อยปีนทอลอดทออยู่นั่นน่ะ
อืม
อืม
หลอดท่ออยู่มันหมายเลขท่อนั่นเจ็ดหนึ่งสี่
อืม มันเด็กน้อยก็จะมีหนึ่งอยู่แล้วเนาะนิดหน่อยเนาะ
อืมแม่นมีหนึ่งอยู่แล้วเพราะเด็กน้อยมันเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
อ๋อแต่ว่าเหล็กหมูอ้วนงามเลยท่านผู้ชม
อืม
เด็กหมูอ้วนตัดเอาได้อพี่น้องเด้อ
อืม
ห้าแปดสี่น้องหมูอ้วนนะครับผม ของเงี้ยหน่อยกับเจ็ดหนึ่งสี่เน้นหนึ่งสี่เจ็ดสี่
เนี่ยหนึ่งสี่ละ
หนึ่งเจ็ดท่านผู้ชมกลับตัวด้วย
แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเขาเอามาได้อยู่ดอก
นะครับผม
ค่ะโอ้เลขก็งามเนาะตรงกันกับเลขบ่าวเฒ่าพอดีเลยแต่ว่าก็สังเกตเบิ่งแล้วแม่เฒ่ากับเห็นบ่เลขบ่าวเฒ่ากับแม่น้อยช่วงนั้น
อืม มันบ่ค่าอิหยังหน้าเรื่องนั้น เออเอาเที่ยวอะ
ตรงตัวเดียวกันนี่แม่นโลด
เอา แต่ว่านก
บ่ถือก็เขาบ่ถือแค่
นกคนวางไหนมาห้องแล้วแต่ว่า
นกมาห้องแล้วแต่ว่ายายน้อยบ่เพิ่มให้ดอก
อ่ามันท่านมันท่านได้ยังไง
ให้ให้มันแบบว่า เอฟ ซี สิให้อยู่ว่าเพิ่น
ให้มันคักก่อน
ให้มันคักก็แต่ว่าฮู้อยู่
ค่ะ
อืม
ยายน้อยฟังอยู่แต่ว่ามันก็สี่คือเก่าล่ะแต่ว่าอยากรู้จักว่าทิศมางวดนี้คันแม่นนกกระจอกบ่ฮ้องลัดเพิ่นก่อนบินตัดหน้าเพิ่นก่อนคือสิได้เลย
อ่า อืม อืม
เ
อืม
ค่ะ
พราะว่าเพิ่นบินมาคู่กันน่ะนกนกนกกระจอกนี่จังไดจังมาบินตัดหน้าเพิ่นแหม่แม่แม่ม
อืม อืม อืม
เพิ่นเลยเซาฮ้องเพิ่นเลยบินแตกกัน
อืม
อืม
เลย
อืม
ค่ะ
มันเพิ่นสิมาสองตัวประจำของเพิ่นมาฮ้องแม่นบ่
อืม อืม
เอฟ ซีเพิ่นบินมาคู่กันนกกระจอกมาบินตัดหน้าบัด
อืม อืม อืม
สองตัวนี่มันแยกออกจากกันจังซี่
อืม อืม
อืม
เพิ่นก็เลยแตกไปเลยบ่โง่ขึ้นมาเลย
เอา จังมาหายายหน่อยจักสองสามมือเนาะยายหน่อยนะสามสี่มือ
อือ จังสองสามมื้อกันหาเพิ่นมา
เอาท่านผู้ชม
หาเพิ่นมาอีก
ขอบคุณยายหน่อยนะครับเนาะขอบคุณ เอฟซี
จ้า
นะพอกันคลิปหน้าครับผม
จ้าสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดี
จ้
ขอบคุณค่ะแม่น้อยค่ะ
ครับ
าสู่
ค่ะ